สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารับเหรียญ ECC Coin นะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะเปิดตัววันไหน ซึ่ง airdrop นี้มันเปิดตัวนานแล้วแต่ผมลืมทำแต่ผมแคปหน้าจอไว้แล้ว แต่ผมลืมมาทำ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ 5 วันแล้ว เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลย พอเพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้คลิปมามันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็ขั้นตอนที่ 1 เขาก็จะให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกนะครับ ก็อันแรกก็ให้ใส่ อันแรกคือรหัสอ้างอิงนะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกลิงก์ผมมาแล้วมันก็จะใส่รหัสอ้างอิงให้เลยนะครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็ใส่ชื่อเต็มนะครับ นี่ครับมันก็เขียนบอกไปแล้วนะครับ ของผมกดแปลไว้แล้ว ของเพื่อนๆก็กดแปลดูนะครับ ข้อที่ 2 ก็ใส่ชื่อเต็ม ส่วนข้อที่ 3 ก็เบอร์มือถือนะครับ เบอร์มือถือให้เพื่อนๆพิมพ์เลขบวกไปด้วยนะครับ แล้วก็กด 66 นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์มือถือของเพื่อนๆนะครับ ให้ตัด0ออกนะครับ ตัด0ออกมันจะเหลือ 9 ตัวนะครับ ให้ตัด0เบอร์ของเพื่อนๆออกนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ส่วนข้อที่ 4 ก็กรอกอีเมล ส่วนข้อที่ 5 ก็ให้เลือกประเทศนะครับ ข้อที่ 6 ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ก็มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ 1 ตัวนะครับ อย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็มีภาษาอังกฤษตัวเล็ก แล้วก็อักขระนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้เหมือนกับข้อ 6 นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดเรียกร้องนะครับ คือตอนนี้ผมไม่สามารถกดไปให้ได้นะครับ เพราะผมสมัครไปแล้ว ก็พอกดไปมันก็จะอยู่ มันจะเด้งให้มาเป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ รู้สึกว่ามันจะให้จอยกลุ่มเทเลแกรมครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปจอยกลุ่ม ส่วนข้อที่ 4 ก็มันก็จะให้จอยกลุ่มอีก ส่วนข้อที่ 3 ก็มันจะให้จอยกลุ่มอีกนะครับ ส่วนข้อสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายมันก็ ให้กด follow ทวิตนะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะขึ้นให้เพื่อนๆดูให้ดีก่อนนะครับ พอกด follow ทวิตก็เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกดกลับมานะครับ แล้วก็มันจะให้รับเหรียญนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับ มันจะกดให้เรากดรับเหรียญตรงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ส่วนตัวเหรียญก็ หลังจาก เปิดตัวนะครับ นับไปเลยอีก 90 วันมันก็จะปลดล็อกเหรียญให้นะครับ แล้วก็ เหรียญเพื่อนๆก็จะได้รับคนละ 50 เหรียญนะครับ จากการสมัครนะครับ แล้วก็จะได้รับ อีก 50 เหรียญสำหรับการเชิญเพื่อนต่อ 1 คนนะครับ การเชิญน่าจะไม่จำกัดนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ มีเวลา 5 วัน 20 ชั่วโมง หลังจากที่ผมลงคลิป ใครจะเชิญเพื่อนก็รีบเชิญนะครับ ก็ เท่านี้แหละครับ เพื่อนๆก็ลองไป ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ